สถานที่ ตรงนี้ที่เราได้มานั่งพร้อมเพรียงกันตรงนี้นะโยม เป็นมหาสถูปบริเวณบ้านนางสุชาดา ธิดาของเสนานิที่เป็นแม่ทัพใหญ่ ของพระเจ้าพิมพิสาร จอมทัพมคธรัฐแล้วก็แห่งแคว้นมคธนะ เราก็ได้มาถึง บ้านนาง ก่อนที่พระพุทธเจ้าตรัสก่อนพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณพระพุทธเจ้าทรงฝันอยู่5ข้อ ฝันก่อนที่จะได้ตรัสรู้ ในข้อแรกที่ทรงฝันก็คือว่าแผ่นดินใหญ่เนี่ยนะแผ่นดินที่ในโลกใบนี้ทั้งใบเนี่ยเป็นที่ที่นอนใหญ่นะแล้วก็มี หุบเขา ขุนเขาหิมาลัยขุนเขาสุเมรุเป็นหมอนแล้วมือหย่อนลงไปที่มหาสมุทรเท้าทั้งสองก็หย่อนลงไปที่มหาสมุทรข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือฝันว่าหญ้าคาเนี่ย ได้ขึ้นจากมนาภีไปตลอดยันถึงภวัตภพ นี่คือเป็นสุวินที่สองเนี่ย ข้อที่สามก็คือ หมู่หนอนสีขาวเนี่ยศีรษะดำเนี่ยไต่ขึ้นมาจากเท้าเนี่ยแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็ฝันว่ามีนกนะ สี่สีเนี่ยบินมาจากทิศทั้งสี่นะ มาตกลงที่เท้ากลายเป็นสีขาว นะ ส่วนและข้อหนึ่งก็คือพระองค์ทรงเสด็จดำเนินไปที่เปื้อน อุจจาระปัสสาวะเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สะอาดไปแปะเปื้อนพระองค์เป็นต้นตรงนี้ตอนนั้นที่พระโพธิสัตว์ท่านเป็น คนเรียงจบมาทั้งหมดเลยที่8สายเนี่ย18ทางท่านก็เลยแก้ความฝันก็เลยบอกว่าเกิดความมั่นใจว่าท่านจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เป็นใหญ่แล้วก็ในโลกนี้พร้อมเทวโลกแล้วอย่างแน่นอนอย่างนี้เป็นต้น ฝันที่มีว่าหญ้าคาน่ะงอกจากพระนาภีเนี่ยนะ ทะลุทะลวงไปถึงทวัฏภพ ธรรมภพและท่านพิจารณาว่าพระ คำสอนเนี่ยที่ทรงตรัสรู้เนี่ยคืออริยมรรคมีองค์8เป็นต้นถึงตลอดถึงโพธิยปักขิยธรรมเนี่ยโพธิยปักขิยธรรมในกระจรกระจายไปหมู่มนุษย์แล้วก็เทวดาทั้งหลายเนี่ยอีกข้อหนึ่งก็คือบอกว่าฝันว่ามี หนอนเนี่ยสีขาวเนี่ย ศีรษะดำเนี่ยนะไต่โยเยโยเยโยเยเนี่ยก็คือว่าในอนาคตเนี่ยนะ คือคฤหัสถ์เนี่ยบริโภคกามเนี่ยจะหันมานับถือ พระธรรมคำสอนที่พระองค์ได้สอนในตรัสรู้ นะ แล้วก็บอกว่านกสีสีก็คือบินมาจากทิศทั้งสี่เนี่ยก็เลยมาตกอยู่ทุกเท้าของท่านเนี่ยเป็นสีเดียวก็คือพูดถึงวรรณะ กษัตริย์พราหมณ์แพทย์ศูนย์จันทานเนี่ย นะเมื่อเข้ามาในสู่พระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ก็จะสละสิ่งวรรณะเหล่านั้นออกหมดเลยก็ซึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นไปในลักษณะอย่างนี้นี่ คือสุบินนิมิตที่พระพุทธองค์ใน5ข้อเนี่ยที่ทรงฝันนะโยม ให้เราดูอย่างนี้ว่า ก่อนหน้า คนที่ไม่ได้เกิดความมั่นใจเนี่ยพระองค์บำเพ็ญทุกกาลกิริยา6 ปีนะแล้วต่อมาก็มาพิจารณาว่าหนทาง ที่จะทำให้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าคงไม่ใช่แน่นอนนะ แต่ท่านก็เลยมาระลึกถึงอดีตโยมตอนที่ท่านเป็นกุมารท่านนั่งอยู่ใต้ต้นหว้าเนี่ย ด้วยอัธยาศัยที่สะสมมาเนี่ยโยมก็กำหนดลมหายใจเข้าและออก นะในบัดดลนั้นปฐมฌานตั้งขึ้นทันทีนะ สามารถที่สละจากกามสละจากกุศลกรรมได้ชั่วร้ายเนี่ยได้ยังจิตให้แนบแล้วก็ดิ่งอารมณ์เดียว นะท่านคิดตรงนั้นเลยนะโยม ท่านบอกว่าเธอชลอยว่าหนทางแห่งการตรัสรู้เนี่ยนะอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณคงเป็นหนทางเดียว นะท่านก็เลยละทิ้งทั้งหมดเลยโยม แล้วท่านก็เลยมาถามตนเองว่า ท่าน กลัวไหมต่อความสุขที่ไม่ต้องมีกาม ความสุขที่เกี่ยวข้องกับรูป เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยแล้วถ้าเราน้อมหรือว่าเราไปเอาความสุขที่เราละเอียดกว่าประณีตกว่าเนี่ย แล้วเนี่ยเราจะมาหันกลับมาหาความสุขแบบหยาบๆอย่างเงี้ย มันไปก็ไปไม่ได้ นะแต่เราเอาความสุขที่ยิ่งกว่ากามเนี่ยมันก็จะต้องทิ้งใช่ไหม ซึ่งไม่ง่ายเลยพวกเราอยากจะมีสุขไปพร้อมๆกันนะด้วยกามสุขเราก็เอานะ ศีลสุขก็จะเอาสมาธิสุขก็จะเอาปัญญาสุขก็จะเอาเนี่ยคือจะเอาความสุขที่มัน ไปด้วยกันอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นคนละเรื่องกันนะ กามสุขเนี่ยมันมีสุขนิดหน่อยเนี่ยโทษมันมาก ท่านกล้าที่จะทิ้งกล้าที่จะสละมันไหมถ้าเราคิดอย่างนี้ท่านก็เบ็ดเสร็จอย่างนี้ท่านก็เลยไปขวนขวาย วิธีการที่ท่านมนสิการแล้วก็ใส่ใจตัวนี้เนี่ย หลังจากที่ท่านมา ดูแลร่างกายตนเองแล้วเนี่ย ให้แข็งแรงใช่ไหมแล้วท่านก็เลยขวนขวายในการเจริญอานาปานสติ พอท่านเจริญอานาปานสติเสร็จปุ๊บท่านก็จะยังปฐมฌานสี่จตุตยฌานตติยฌานตตุตยฌานแล้วก็ทำอรูปฌานเป็นต้นให้ตั้งขึ้น แปลว่าท่านจะได้สมาบัติ8แล้วก็ได้อภิญญา5แล้วเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วที่เอา นะแล้วก็มาพบที่นางสุชาดา ฮะแล้วก็มาพบที่นางสุชาดา ทีนี้เราก็ต้อง <coughs> สถานที่แห่งนี้นะ ย้อนขึ้นไปนะโยมย้อนคืนไปก่อนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ถ้าเหตุ ความจริงเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงนี้ที่กล่าวไว้ในพระพุทธประวัตินะ ก็คือตอนนางสุชาดาเนี่ยโยม ควรข้าวป่ายาตนะ เตรียมไปบูชาเทวดา นะโยมข้าวปายาตนะโยมคือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือมธุปายาสนั่นเองนะโยม ตอนที่นางสุชาดาเนี่ยโยม ควรข้าวไปปทุปายาตวันนั้นนะโยมก็เกิดเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นโยม แล้วก็เมื่อเกิดเหตุ อัศจรรย์เกิดขึ้นแล้วนางสุชาดาก็น้อมใจไปว่า เทพเจ้าเนี่ย ได้รับรู้ใช่ไหมการกระทำการบวงสรวงของเราแล้วเนี่ยนางคิดอย่างนี้โยมนางคงบวงสรวงทำไมโยม บวงสรวงเพราะสมปรารถนาเนี่ยที่เคยตั้งความปรารถนาไว้ว่า ตั้งแต่ตอนเป็นสาวน้อยอายุ16นะ พระคนอินเดียโบราณนะอายุ16เป็นสาวเลยนะแต่งงานแล้วนะโยมนะคนอินเดียนะเมื่อนางตัดสินใจเนี่ยว่าเราเทพทั้งหลายเนี่ยที่นางจะไปเนี่ยบูชานะโยม เพื่อ ได้รอฟังนะสิ่งที่นางปรารถนาแล้วก็ตั้งเอาไว้ก่อนแล้วก็คือตั้งว่า ขอให้ ตนเองได้ไปสู่ตระกูล ของสามีที่มี ทิฏฐิเสมอกันนะ และทีนี้ บางตระกูลอาจจะมีทรัพย์มาด้วยนะแล้วก็มีทรัพย์และมีทิฏฐิเสมอกัน แล้วก็บางตระกูลก็ไม่เรื่องวรรณะด้วยนะโยม จะเพิ่มไปว่ามีวรรณะแล้วก็มีทิฏฐิเสมอกัน เนี่ยนางตั้งปรารถนาไว้อย่างนี้ก็เลยข้อแรกข้อที่สองก็คือถ้ามีบุตร นะขอให้คนแรกเป็นชาย ตามประเพณีคนโบราณ นะมีลูกคนแรกเป็นชายไม่เป็นชายหรือไม่มีลูกชายเลยเนี่ยคงวงตระกูลก็คงจะขาดสูญได้เนี่ยตอนนี้นางสุชาดาก็เลย ได้ไปเป็นสะใภ้ คนชาวเมือง พาราณสี นะ มีวรรณะมีทิฏฐิเสมอกัน ทั้งลูกคนแรกก็ได้เป็นผู้ชายซะด้วย นะ เมื่อมีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดเนี่ย จึงได้ระลึกว่าคำที่ขอพรเทวดาเนี่ยสมัยตนเองเป็นสาวโน่น สำเร็จแล้วยังไม่ได้ ทำพิธีแก้บน นะก็เลยอยากจะจัดข้าวเอาข้าวปทุปายาตเนี่ยไปบวงสรวงเทวดา แต่ เราก็จะทราบว่า สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก่อนจะตรัสรู้เนี่ยนะ คลายคำบำเพ็ญทุกขกิริยาหันมาเสวย ภัตตาหารตามปกติมีทวีวันปรากฏมหาบุรุษลักษณะ แล้วก็อนุพยัญชนะ เหมือนเดิม แล้วเนี่ยปัจจวัคคีย์ จึงได้ละทิ้งพระพุทธองค์ไป ว่า ถ้าทำเมื่อก่อนเคร่งครัดขนาดไหนก็ยังไม่บรรลุทำย่อๆหย่อนจากเดิมเนี่ยนะ เหมือนตอนยังไม่ถึงเพศเคร่งนะมันจะบรรลุได้อย่างไรก็เลยหนีไปไม่ไกลไปสุมรอฟังข่าวอยู่ที่ สถานชุมนุมหรือว่าที่อิสิปามฤคทายวัน นะพระพุทธเจ้าก็เลยหายกังวลไปเรื่องหนึ่งนั่นนะ เช้าวันที่นางสุชาดาเนี่ย ควรเข้าปายาตนะ พระพุทธเจ้าก็เลยรอเวลาให้ แสงอรุณขึ้นเพื่อที่จะ ไปบิณฑบาตนะแล้วก็ ในขณะนั้นนางสุชาดาได้ใช้สาวใช้ชื่อว่านางกาลีเนี่ยไป มาสั่งไปว่า ฉันเคยบวงสรวงเทวดา นู่น ครับอยู่ตรงที่หันไปมองดูดิ นั่นแหละที่มีสถูปแหลมๆจะมีแหลมๆขาวๆเนี่ย ที่ตรงนั้นบริเวณนางสุชาดาถวายข้าวปทุปายาต นางสุชาดาสั่ง สาวใช้ไปเตรียมสถานที่ที่จะบวงสรวงที่ ควงต้นอาชปาละนิโครธ นาง กาลีไปก็ฉลึมสลือไปสมัวสมัวว่ากันนะ นางก็ไปทำความสะอาดใต้อาชปาลานิโครธก็ เห็น พระพุทธเจ้ามหาบุรุษของเราเนี่ยมหาโพธิสัตว์เราเนี่ย ท่านจะเตรียมจะรอบิณฑบาตท่านเดินอยู่ มีร่างกายงดงามผุดผ่อง ก็เข้าใจว่าเป็นเทวดา ตกใจอย่างมาก ตกทั้งดีใจวิ่งกลับมาคืนมาบอกนางสุชาดาว่า แม่เจ้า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 แม่ท่านเวลานี้เทวดารอท่านอยู่แล้ววิ่งรีบไปรีบไปรีบไป นางสุชาดาก็เลย นำข้าวภาชนะนำภาชนะเทข้าวปัจจุปายาตเนี่ยที่กำลังกวนอยู่เนี่ยใส่ถาดทองคำ หนึ่งใบแล้วเอาแล้วก็ปิด แล้วก็ทับซ้อนอีกใบหนึ่งนะแล้วก็ห่อด้วยผ้านะเทินบนศีรษะนะ แล้วก็วิ่งเรียบไปตัวที่ต้นอาชปาลนิโครธแล้วเอาข้าวไปถวายพระพุทธเจ้า เมื่อถวายแล้วสิ่งที่นางสุชาดาได้พูดกับพระมหาบุรุษโพธิสัตว์ของเราเข้าใจว่าเป็นเทวดาไง มา ความปรารถนา ใด ที่สำเร็จแก่ดิฉันแล้วเนี่ย ขอให้ท่านจงได้สำเร็จดังใจปรารถนา เหมือนฉันเถิด เนี่ยเป็นครั้งแรกที่มีคนถวายข้าว แล้วก็ให้พรด้วย นะถือว่าเป็นอัภัตยาหารมื้อของตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า นะมื้อแรก นั่นนี่แหละ นางก็เลยถวายทั้ง ถาดทองคำที่มีค่าประมาณ 1,000 พหากปณะ เมื่อรับข้าวปทุปายาตมาแล้วเนี่ย ท่านก็เอามาปั้นเป็น49ก้อน แล้วก็เสวย ครบเจ็ดครบเสร็จแล้วเนี่ย นางก็มาที่ริมฝั่ง แม่น้ำเนรัญชลา แล้วท่านก็ ตั้งอธิษฐาน ถ้าจะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วเนี่ยขอให้ถาดใบนี้ลอยทวนกระแส น้ำไป ในยะหนึ่งก็บอกว่าถาดเรียบก็ลอยทวนกระแสวิ่ง ฟืดเข้าไปประมาณ82แล้วก็จมลง นะแล้วก็จมลงใต้น้ำที่แม่น้ำเนรัญชลา ในยะ เราสามารถที่จะพิจารณาในเนื้อหาธรรมะได้ว่าการที่พระโพธิสัตว์ท่านอธิษฐานถาดแล้วก็ถาดลอยทวนกระแสเนี่ย บ่งบอกว่าถ้าปรารถนาบรรลุพระนิพพาน เธอต้องกล้า ทวนกระแสไป ถ้าตามกระแส หรือว่าหมุนไปตามกระแส ไหลไปตามกระแสเนี่ย นะ ปัญหาก็เลยก็ตามกระแสนะตัณหา สติเอเตสังระวรนังเนี่ย ตำนุกทำกระแสเนี่ยหนึ่งกระแสของตัณหา สองกระแสของทุจริต กระแสของทิฏฐิกระแสของอวิชชา ก็เป็นกระแสทั้งนั้น หมู่สัตว์ทั้งหลายเนี่ย ไม่กล้าทวนกระแสของตัณหา ไม่กล้าทวนกระแสของทิฏฐิคือความเห็นผิด ไม่กล้าทวนกระแสของอวิชชาคือความไม่รู้ นะแต่หมู่สัตว์ทั้งหลายโดยมากก็ตามกระแส นะเดินตามกระแสหมุนตามกระแสไหลตามกระแส กระแสของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจชวนให้รัก ชักให้ใคร่พาให้ กำหนัดสัตว์ทั้งหลายก็ตามไปหมด นี่มีความอยากมีความต้องการอะไรต้องการรูปสวยๆแล้วก็ไปหารูปต้องการเสียงที่สวยๆก็ไปวิ่งไปหาเสียง ต้องการกลิ่นต้องการรสต้องการโผฏฐัพพะต้องการธรรมารมณ์หรือว่าต้องการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทิฏฐิความเห็นเพราะว่าตนเองปรารถนาอะไรก็วิ่งตามทิฏฐิเพื่อความเห็น ความมืดบอดความโลภความโกรธความหลงเนี่ย หมู่สัตว์ทั้งหลายก็วิ่งตาม ถ้าเรายังดูปลาเนี่ยเวลาปลามันจะวิ่งทวนกระแสเนี่ยนะ มันไม่ได้ตั้งกระแสนะ ปลาที่เป็น ปลาที่มันฉลาดปลาที่มันแข็งแรงเวลามันจะว่างไข่มันจะทวนน้ำมันทวนกระแสนะ มันไม่ได้ตั้ง ถ้าเราเคยเห็นปลามันวิ่งขึ้นใช่ไหมตอนน้ำตกหรืออะไรมันจะวิ่งขึ้นน้ำตกเนี่ยมันจะวิ่ง เฉียงไปอย่างเงี้ยมันก็เฉียงไปเฉียงมา แล้วก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยสุดจริงแล้วก็วางไข่ ปลาประเภทนี้เป็นปลาว่ากระแสถ้าเรามามองดูในการว่าจริงๆแล้วในการทวนกระแสเนี่ย จริงๆก็คืออาศัยกระแส ฉลาดก็คืออาศัยเมื่อเราจะอยู่เนี่ยกระแสของทุจริตทั้งหลายมันก็จะไหลมุ่งไป ตามหมู่สัตว์ทั้งหลายที่จมอยู่ในกระแส แล้วก็ออกไม่ได้ เพราะอะไรเลยเพราะสัตว์นั้นไม่กล้าทวนกระแสก็คือไม่มีความแกล้วกล้ากล้าหาญ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะ บาปเก่าทุจริตเก่าอสุรกรรมเก่า จักไม่ให้เกิดขึ้นในกระแสชีวิตของข้าพเจ้าอีกจนกว่าจะ ถึงขึ้นความพ้นทุกข์กล้าไม่กล้าก็ต้อง ตั้งความรู้สึกแบบนี้นะถ้ากล้าตั้งแบบนี้แปลว่า กล้าที่จะทวนกระแสแล้ว จริงๆแล้วมันเป็นแค่กล้าเท่านั้นเอง กล้าที่จะตั้งใจว่าจะไม่ไหลตามบาปเก่าที่ทุจริตเก่าอสุรกรรมเก่า เราเคยแพ้ต่อ ราคะโทสะโมหะเคยแพ้ต่อกิเลส ให้สังเกตดูที่ว่า ถ้าความโกรธอย่างนี้มาทีไรเรายอมทุกทีเลยความโลภมาทีไรเรายอมทุกจำนวนทุกทีความเห็น ผิดเรายอมจำนนทุกที กล้าไหมว่าจะลุกขึ้นมา ขวนขวาแกล้วกล้าทำสมาทานว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ย บาปเก่าทุจริตเก่าอสุรกรรมเก่าที่เคยเกิดขึ้นเก่าๆเนี่ยเราจะไม่ให้มีอิทธิพลแก่เราอีกนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป กล้าไหม เราเอานิมิต การทวนกระแสของพระโพธิสัตว์ท่าน ด้านลอยถาดทวนกระแสไปเนี่ย แต่ท่านกล้าหาญ พระพุทธกล้ามาก พระพุทธเจ้ากล้าที่จะทวนแล้วก็บาปใหม่ทุจริตใหม่อสุรกรรมใหม่ที่เราเห็นได้ยินข่าวนะ แต่เราไม่เคยทำแต่มันมีโอกาสที่จะซ้ำเผลอที่จะทำได้กล้าที่จะบินไหม แล้วก็กล้าที่จะ เจริญกุศลเนี่ย กลัวเราจะไม่มักน้อยกับกุศลเนี่ยแต่ก่อนเราเคยทำนิวรณ์ละ หมายถึงว่ากุศลในใจของเรา มันจะเป็นมารวัตถุมันเป็นมารของกุศลนะ แต่กล้าที่จะบอกว่าเราจะไม่มักน้อยที่สุด แล้วเราจะเพียรให้ติดต่อและไปติด นะเมื่อพระโพธิสัตว์ท่าน ทวนกระแสเนี่ย นะ แต่รอยถาดทวนกระแสในยะหนึ่งก็เลยบอกว่า ถาดก็เลยจมลงไป แล้วก็ไปกระทบกับ ถาด อีก3ใบเป็นใบที่4นะ นั่นแหละ <coughs> ตรงนี้โยม ถาดที่จมลงไปนะพระพุทธกกะสันโกตัสสะโกมนาโกมนะกัสสปะเป็นถาดที่กกุสันทะโคคมนะและกัสสปะถาดที่พระพุทธเจ้าได้ทวนกระแสไป อันนั้นก็พญานาคก็ ตื่นขึ้นมา แล้วก็เลยบอกว่าเมื่อวานบรรลุไปองค์หนึ่งแล้วมาบรรลุอีกแล้วเหรอ ทั้งที่ห่างกันเป็นพุทธันดร ก็บ่งบอกถึงว่า กลุ่มบุคคลที่มีโมหะหรือว่าความมืดบอดเนี่ย ปกปิด การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน บางคนก็รู้สึกว่ามัน ไม่ตื่นเต้นอะไรเลยนะ ไม่ตื่นเต้น ก็เพียงแค่ลุกขึ้นมาอิติปิโสภควาอรหังสัมมาอย่างเงี้ย ก็คือเอาก็ท่องได้สวดได้แล้วก็สวดไปกับเขาสวดไปแล้วก็หลับต่อก็ไม่ได้ดีไม่ได้ดีอะไรกับการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ก็เลยเตือนใจพวกเราล่ะนะ หลังจากนั้นก็พระโพธิสัตว์ก็เลย อยู่ฝั่งเนี้ยไปจนเย็น เย็นเบ็ดเสร็จพระองค์ก็ข้าม ในยะหนึ่งก็บอกว่าท่านข้ามยังไงเขาบอกว่าจริงๆท่านด้วยกำลังของท่าน ท่านข้ามฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ไปถึงก็ รับหญ้าคาจากนาย โสธิยะ เอาหญ้าคาไปปูนั่งต่อ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าข้าว49ก้อน มีพลังมากมหาศาล เป็นปัจจัยอุปัสนิตยะปัจจยะสติแล้วเป็นปัจจัยที่เรียใส่ก็เป็นกำลังและเป็นปัจจัยให้กิเลสเนี่ย ของพระโพธิสัตว์เนี่ยนะที่ฝังแน่นในขันธสันดานมายาวนานอย่างสารวัตรเสียสงไขยยิ่งมันแสนมหากัป ดับลงทันที คือนิพพานเลย คำว่านิพพานเนี่ยที่วงกิเลสที่ดับเนี่ย เขาเรียกว่ากิเลสนิพพาน นะทีนี้หมู่สัตว์โยมถ้าตราบใดยังพัฒนาตัวศีลสมาธิปัญญาไปประชุมในอริยมรรคไม่ได้เนี่ย ก็ยังไม่ได้กิเลสนิพพาน นะเข้านะเข้ากิเลสเหล่านั้นมีนิอิทธิพลก็ครอบงำ แล้วก็บงการเราวังกำโทนเรากำกับเราอย่างที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ เราอยากได้อะไรมันก็กำกับวิ่ง แล้วทำความชั่วได้ ทั้งเห็นยกตนชูตน เปรียบเทียบตนแล้วก็กำกับคอยครอบงำ วงการกระแสชีวิตเราอีกเห็นผิดเนี่ยนะมันก็กำกับให้เราไปกระทำอะไรทั้งหลายเนี่ยโอ้โหมันเจ็บปวดมากเลยนะทั้งสารวัตรเนี่ยเป็นเพราะเราไม่สามารถจัดการกิเลสเหล่านี้ให้นิพพานได้ มันก็วันนี้เราอาจจะพอยับยั้งมันได้เพราะเราเป็นคนดีระดับ ถ้าวันใดวันหนึ่งในเหตุปัจจัยลืมแล้วลืมตัวเมื่อไหร่ก็ มันก็มาครอบงำเราว่าทำให้เราไปทำกรรมชั่วแล้วก็สะอาด สละแล้วทำให้เราเจ็บปวดอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยโยม นางสุชาดาเนี่ย เธอให้อาหารเนี่ยมื้อเนี่ยโยม พระโพธิสัตว์เสวยอาหารเนี่ยนั้นแล้วเนี่ย ได้พลังจากอาหาร ทำให้มีพละกำลังในการขวนขวายแล้วก็เดิน ศีลสมาธิ วิปัสสนาญาณ แล้วก็สามารถทำลายกิเลส พร้อมด้วยวาสนา ให้ขาดจากสมในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6ตอนอารุณ เนี่ยอาหารของนางสุชาดาเนี่ยที่เรามาสถูปของนางเนี่ย นี่คือบ้านของนางอยู่ที่นี่ นะ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ดู พอนิพพานเป็นบรมธรรมนะที่กล่าวไว้แล้วนะเป็นจุดหมายสูงสุดของพุทธบริษัทนะ พวกเราทั้งหลายเนี่ยต้องนิพพานให้ได้ ถ้านิพพานไม่ได้เนี่ยเดือดร้อนแน่นอน นะเจ็บปวดแน่ อันดับแรกก็คือทำกิเลสให้นิพพานให้ได้ แล้วถ้าอันดับที่สองก็ขันธปรินิพพานเนี่ยเป็นผลของกิเลสนิพพานอยู่แล้ว ถ้าตราบใดไม่สามารถจะทำให้นิพพานเกิดขึ้นได้เนี่ย เราจะเจ็บปวดในสังสารวัฏมากเพราะอันนี้มันเป็นจุดหมายสูงสุดของธรรมพุทธบริษัท นะแล้วจาก การที่ รับข้าวปทุปายาส49 ก้อนนี่แหละเป็นเหตุทำให้พระพุทธเจ้าเนี่ยเสวยวิมุตติสุข 49 วัน 7 สัปดาห์ โดยไม่เสวยภัตตาหารโดยใช้อาหารของสุชาดา เป็นปัจจัยแห่งการเข้าอยู่ในสมาบัติวันละ 2,400,000 โกฏสมาบัติ นะ ถ้านางสุชาดา ไม่นิพพานนะ นางเป็นเทพเทวดาอยู่เนี่ย ก็ต้องมาอนุโมทนา ยินดีชื่นชม เธอได้ทำในสิ่งที่ประเสริฐที่สุด เป็นชาวโลกแก่ชาวโลกเท่าข้าพเจ้าทั้งหลายมา ณสถานที่ตรงนี้เนี่ยขออนุโมทนานะชื่นชมยินดีกับบุญที่เธอขวนขวายเนี่ยที่ทำให้พระพุทธเจ้าเนี่ยได้อุบัติเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นประโยชน์แก่โลกด้วยโดยเฉพาะพวกเราทั้งหลายที่ได้นั่งได้ประโยชน์ในครั้งนี้ด้วยที่เป็นต้นเนี่ยนะเราจะคิดว่าเราจะไม่ได้นะ เนี่ย เพราะว่าเราก็ต้องมีประโยชน์เพราะว่าเราก็มีบุญกุศล ได้มา อนุโมทนาตรงจุดนี้ด้วย